2 วิธีพูดให้ประทับใจผู้คน เป็นวิธีที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย และผมก็ใช้มาแล้ว ข้อที่ 1 หาจุดเชื่อมโยง ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ ตอนที่ผมไปทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ได้ถูกเชิญไปเป็นวิทยากรจำเป็น ก็เห็นเราเป็นคนสุดท้าย แล้วก็ดึงเราไปช่วยอะไรประมาณนั้น คือเป็นตัวประกอบ แต่ก็ให้ไปพูดในนาทีสุดท้ายอ่ะ ก็คือตอนนั้นประมาณบ่ายโมงบ่ายสองอะไรประมาณนี้คุณลองนึกภาพตามง่วงนอนเพิ่งกินอิ่มมา แล้วก็อยากจะกลับบ้านแล้วทำไงดีวะทำให้เขาสนใจเรา ผมก็เลยใช้วิธีการหาจุดเชื่อมโยงให้ได้ สร้างมันขึ้นมาได้ และพอถึงช่วงที่ผมต้องขึ้นไปพูด ผมก็พูดทันทีเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการกิน ว่าเมื่อกี้มีใครที่กินเหมือนผมบ้างไหมก็เล่าให้ฟังนะว่าเราไปกินอาหารเป็นยังไงคนเยอะต่อแถวยังไง น้ำกินจะไปกดยังไง ก็คือพูดเกี่ยวกับสิ่งที่เราเห็นในรั้วมหาวิทยาลัยของเขา พอคนเริ่มหันมาฟังว่า เอ๊ะ เอ้ยทำไมพูดเรื่องของมหาวิทยาลัยเขา สิ่งที่เขาเจอบ่อยๆอ่ะนั่นคือปัญหาที่เขาอยากจะได้แก้ไข หรือมันดูตลก ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยไปกินของป้าคนนั้นเนี่ยเขาชอบพูดประมาณนี้ ดูเป็นเอกลักษณ์จังเลย ทุกคนก็รู้จักว่าอ๋อป้าคนนั้นคือใครใช่ไหมครับ แล้วก็ชอบพูดอย่างที่ผมพูดด้วย เห็นไหมครับ นั่นคือจุดเชื่อมโยงเล็กๆนะ ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องของผม ผมก็หาจุดเชื่อมโยงกับพวกเขาก่อนทำให้เราได้ใจเขาตั้งแต่แรก และมาสู่วิธีที่2นะครับที่จะทำให้คนประทับใจนั่นก็คือสร้างสิ่งที่น่าติดตาม อาจจะดูกว้างไปนิดนึงผมยกตัวอย่างให้พวกคุณฟังก็แล้วกัน เอาง่ายๆยุคนี้นะ คุณลองนึกภาพตามออกใช่ไหมครับว่า TikTok ที่คุณเล่น YouTube ที่คุณเล่น สังเกตไหมว่าสิ่งไหนบ้างที่ทำให้คุณเนี่ยดึงดูดเข้าไปดูคลิปนั้นๆครับ ถ้าเป็น TikTok ก็แน่นอนจะออกไปในทางสนุก บันเทิง สนุกสนาน ตลก ข่าวเร็วข่าวด่วน คลิปสั้น ท่าเต้นใช่ไหมแน่นอนท่าเต้นก็จะทำให้คุณดึงดูดคนเข้าไปได้ ยิ่งถ้าเกิดคุณเต้นเก่ง เฮ้ยก็ยิ่งดูดี หรือว่าคำพูด ถ้าเกิดคนที่พูดแล้วเน้นคำพูด คล้ายๆที่ผมพูดใช่ไหม เน้นคำพูด เห็นไหมคนก็จะรู้สึกน่าฟัง น่าติดตาม ดังนั้นนี่คือ 2 วิธีพูดให้ประทับใจผู้คน